เจอแล้ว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 
น้อย
ทุกคนเอ้ยปลาดุกปลาดุก
ก็น้อยเดียวนะครับ
เอาสวิงสวดมัน เออ นี่จ้าปลาดุกปลาดุกรอบ เด็ก เอา ไปเบิดนี่ <laughs> หนูมีแนวตัดเงียง
ทางได้ไหม
ไป นี่เบิดมาถึงรังสุดท้าย มาเนี่ยตัวหนึ่งพี่น้องเลย เหยื่อใส่เดือน ใส่เบ็ดตามคณะ อัปเดตน้ำแกงก็ยังขึ้นอยู่เด้อพี่น้อง ขึ้น ขึ้นตลอดเวลาตอนนี้ก็ได้ ร้อนวะ โอ้ยังยัง ถ้ามันอยู่ซื่อๆแต่เราบ่เข้าไปดอกเนาะ
เอาไปตัวสี
เข้าไปเราก็ เราก็บ่มีแนวเสียบคือเก่า ดอน เออ บ่ถึกบ่ถึก น้ำแกงยังขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่น้ำเสบ่ฮู้ว่าบกได้หรือยัง
ถือไว้ยัง ยังดีมั้ง อ่ะถือ ไปยังดิอันน้อย
ไปเสียบปลาเค็ง ปัดทิโท พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาตอนเช้า น้ำเต็มแกงเลยพี่น้องเอ้ยมาหอดพี่ เป็ดท่านได้คู่ ป๊าดพี่น้องเอ้ยมาไวมาดีเนาะ นี่นะที่บ่บ่ได้เว้า ว่าน้ำมันขึ้นเรื่อยๆเนาะ น้ำเสก็ขึ้นน้ำแกงก็ขึ้น เดี๋ยวเราสิไปกู้เบ็ดเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยน้ำขึ้น เต็มเลย ถ่อมคัก กู้เบ็ดก่อน ขี้กระเดือนจนมันบ่กินพี่น้องเลย จนบ่หลอนพอดีเนาะ เบ็ดเท่านี้ น้ำสิท่วมอีกรอบแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่อมเบ็ดขอยเบิดแล้วน้ำ ใส่ไว้แต่คืนนี้พี่น้องเลยว่ามันสิ ถือ มีอาการมีอาการพี่น้องสองหลัง ฮู้ เดี๋ยวนะอันนี้ก็เออ ปลายังไม่กินเลยพี่น้อง ตอนนี้คือ มากูเบ็ดพี่น้องเลยดีแต่มันบ่ถ่อม เบ็ดบ่ได้ใส่ไว้แต่คืนนี้เนาะ ตอนนี้มีอาการในรังหนึ่ง นี่โอ้โหว่าปลายังกิน ตื่นเช้ามากพี่น้อง ขี้ตาทางแกะ อัน ขออภัยน้ำเสียงเด้อพี่น้องเด้อเป็นบัดมาหลายมื้อเนาะ เนื่องจากว่าฝนมันตกสะสมกัน หลายมื้อโอ้ยเป็นบัดได้พี่น้อง น้ำขึ้นไวคัก ตอนนี้บ่ได้คิดว่า เบ็ดถึกลายหลังอยู่แต่ว่า คนยามไปเบิดโอ้จากปลาอย่างไดโอ้ปลา โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกสามบาทนี่ตาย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  แสดงว่ามันถืออยู่มึงสาว เดี๋ยวมาหน่อยว่าท่านได้เอาอันนั้นมาพี่น้อง เนี่ยใช่นึกว่ามันสิบ่มี หลังนั้นก็มีอาการพอนะเห็นอยู่ โอ้แถวนี้หลอนดีอยู่แล้วแหละพี่น้องจะว่าแถวทางนั่นเด็กน้อยดักยามก็บ่จักแต่มันถือก็ดิเฮามาสวยนี่นี่หลังนี่เห็นว่ามีอาการอยู่แล้วแหละพี่น้องเบิ่งเบิ่งก่อนยังยากอยู่แต่สายยังเข่งอยู่แล้วแหละเออปลาดุกอีดีพี่น้องเอ้ยนี่เจอสองหลังเดียนเนาะมีอาการเบอร์สองอืมจับปลั๊กมันไปก่อนเพราะว่า <laughs> เอาแล้วเนี่ยใส่ลงมาพี่น้องนึกว่าสิมากูเบ็ดซื่อๆมันสวยนึกว่าน้ำท่วมเบ็ดเบิดล่ะมันปลาดุกเซ่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิหาเอาอันหม้องมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยใส่รัดปลาอีกเนาะแต่เฮาก็ต้องเก็บเครื่องเก็บของนั่นแหละพี่น้องก่อนเนาะขึ้นที่สูงไว้เพราะว่าน้ำเซก็ยังทันบกพายุก็ยังทันเบิดอีกพายุมันเบิดมื้อนี้บ่พี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของมันสิเบิดอยู่ไปไปก่อนเถอะน้ำเต็มแกงเลยผมเบิดเขาพี่น้องปลาดุกสองโตเนาะสองแต้มไปถึงแถวพุ่นพี่น้องแถวแจพอเพราะว่าแถวนี้มันก็ใส่เบิดแต่ว่าเขาเจ้านาจะอันยามไปเบิดเลยเนาะเพราะว่ามันไกลอันทางหลายคนอยากออกมาให้มาหน้าอยู่นี่นี่ก็เขาจะมาใส่หม้องเนาะจักแม่นหม้องอีพ่อจักบ่จักแม่นจักบ่นี่ถึกดีเลยพี่น้องใส่น้ำหม้องแถวอันแคมปลาเขาเนาะลัดปลามันลัดปลาขึ้นพี่น้องเลยโหมันขึ้นนี่น้ำอยู่แถวนี้แหละพี่น้องแถวไหนแต่มันก็ขึ้นฮอดพุ่นแหละมามาไว้อีดีน้ำนี่น้ำเสกก็ยังท่านบ่มีที่ท่าว่าสิบกพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันต่อไปแหละลุ้นน้ำท่วมแล้วมื้อนี้ ตอนนี้มันพยายามเบ็ดไก่สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เบิ่งอัปเดตน้ำ คือ แถวนี้มันถ่อมเบิดเลยเนาะ เนี่ยไปเบิ่งฝั่งนั้นแม่นน้ำแกงขาวผุเลยพี่น้อง แล้วบ่ได้ว่าท่านได้ไปเลาะน้ำเสให้เบิ่งเนาะ เอ้ย เก็บของรอบสองอีกทีอะพี่น้อง มื้อนี้ก็ มืดมาอีกแล้วเนาะแต่ยังบ่ทันได้ตกพี่น้องเอ้ยฝน ยังบ่ทันตก แค่นั้นก็คือจังว่าแจ้งหมดเลยเลยพี่น้อง แต่นี่มืดๆมาอีก ไปพี่น้อง วันไหนผมรู้สึกว่ามีอาการสองหลัง หลังสุดท้ายพี่น้องเลย เดี๋ยวสิพาพยายาม เฮ้ หลังหลังนี่ หลังนี่กับหลังพุ่น ตัวนี้ มีอาการอยู่ได้แหละพี่น้อง เบิ่งก่อนคือบดึงนะ ฮะ โอ้ปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็งหน่อยกินพี่น้อง ล้างนั่นล้างนั่นล้างนั่นโอ้ ปลายังวะ นี่พี่น้องมาเบิ่งล้างนี่ ล้างสุดท้ายถ่ายสุดดีๆ โอ้ปลาคอ ปลาคอพี่น้องนี่ ปลาโต กินเทิงมาได้นี่ ปลาโต ปลาโต ทุกคนปุ๊ จนดิบ พูดพูด ปลาโต เฮ้อ เอา เบิดแต่พี่น้องเบิดซ้ำนี่เลยเนาะปลา ปลาขอกับปลาเข็งเนาะหลังสุดท้าย แล้วจะหามองมาใส่ก่อนเนาะ เอาเลย หามองมาใส่ก่อน มองไพ่ตาติด
ฮะ
มองไพ่ใส่
มองพ่อจ้ะ
มองอีพ่อบ่ เฮ้ยได้สี่โตพี่น้อง รวมๆเนาะนี่ <laughs> เบ็ดเป็นเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยได้ได้ปลาสี่โตให้ใส่ไปแต่คืน โอ้ยนี่ทุกคน สุ่มขาวๆโมเมนต์อันน้องโมเมนต์ยังเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนนั้นแม่นน้ำแกงเนาะแถวนี้แม่นให้หน้าเบิดเนาะ ขาวๆขาวๆเนี่ยไปหอดพูนพู ป๊าดเนี่ยไปทางมันก็เห็นพี่น้องเอ้ยพู แถวบ้านทางแห้งเนาะ น้ำมาเบิดแต่พี่น้องทางนะ พู เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนี่นี่น้ำแกงนี่แม่นมาฮอดนี่เนาะพี่น้อง ฮอดตีนเฮือนเนาะนี่ แม่นเบิดนี่ แถวนี้ก็พูน จนฮอดพูนเด้อพี่น้อง ฮอดตีนเฮือนเบิดเนาะน้ำนี่ ส่วนไปฮอดพูนแถวนั้นก็สิเป็นบ่อนอัน น้ำเซดวงเนาะ ใต้สุดนั่นแหละพี่น้อง น้ำเซจะดวงเข้าทางนะ ที่จริงอะมันดวงบ่ ดวงมาแต่ทางแก่งโคนพู้นพี่น้อง แก่งโคนก็ลวงเลยเนาะ น้ำเซโดนมันขึ้นหลายมันดวงเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมีปิงอยู่เนาะ แต่ไฟย่างปิงอ่ะ
บ่ไปติล่ะ จ้อยก็เป็นน้ำคันไปขึ้นไปอยู่เฮือน คันกินตีนน่ะ อันนี้มันศาลา มันมื่น บ่มาเลยบ่มาเลยครับบ้าน พี่น้อง ศาลาบ่อนเฮาอันนั่งเล่นนั่นนะพี่น้องทำเลย นี่ พิลึกอีหลีน้ำนี่พี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิมาไวปานนี้ อันแรกที่ว่านะว่ามันน้ำมัน ขึ้นบ่ลดแต่มัน มีโอกาสเด้อพี่น้อง น้ำเซก็ยังขึ้นเรื่อยๆ มันก็มาไวโลดแหละ น้ำแกงเฮา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง น้ำเซก่อนเนาะ มันบกอยู่บ่หรือว่ามัน ยังขึ้นอยู่ สถานการณ์เป็นแบบใดแต่ส่วนช่วงนี้แม่นฝนยังทันได้ตกพี่น้องดีแต่ ดีแต่ฝนบ่ตกนี่ ไปไปเบิ่งน้ำเซกัน อันนี้มันน้ำเซเนาะทุกคน น้ำเซก็ยังขึ้นเนาะแต่ว่าก็ยังขึ้นบ่ทันแห้งอาจจะขึ้นค่อยๆขึ้นเนาะพี่น้องขึ้นเรื่อยๆตอนนี้น้ำเซก็กำลังสิล้นฝั่งเลยเนาะนี่เบิ่งพี่น้องเลยก็สถานการณ์ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่ฝนเริ่มสิมาแล้วเด้พี่น้องฝนก็นี่โอ้โหว่าพายุฮอดหยุดวันมื้อนี้หรือว่าต่อไปอีกเนาะเขาจะว่าหยุดวันที่สามสิบเออหรือว่าฮอดวันที่สามสิบนี่แหละมื้อนี้สิมีพายุอีกบ่ก็มารอลุ้นกันพี่น้องแต่ว่าน้ำเซนี่หลายคักเนาะโอ้เต็มฝั่งสิล้นฝั่งเลยแหละพี่น้องเอ้ยมาลุ้นต่อพายุระบาดนี่รอบเสาร์นี่น้ำก็น้ำเซทันพกทันและบกเด้อพี่น้องเด้อยังขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ก็ค่อยๆขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมานาก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งอีกเทื่อเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องบ๊ายบาย